การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม แนวปฏิบัติในการขับเคลื่อนสู่โรงเรียนคุณธรรม 1. ขั้นตอนการชี้แจงทำความเข้าใจร่วมกัน จัดประชุมชี้แจงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโรงเรียน สร้างความรู้ความเข้าใจ รับฟังความคิดเห็น และตัดสินใจร่วมกัน ได้แก่ ผู้บริหารโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา 2. แต่งตั้งและมอบหมายงานให้คณะทำงานรับผิดชอบในการวางแผน การลงมือปฏิบัติ การประเมินผล และการปรับปรุงแผนจนบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ 2. ขั้นตอนการกำหนดคุณธรรมเป้าหมายและคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน วิเคราะห์ปัญหาหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในโรงเรียน เช่น นักเรียนมาโรงเรียนสาย นักเรียนทิ้งขยะ หรือนักเรียนไม่มีระเบียบ 3. ขั้นตอนการจัดทำโครงงานคุณธรรม วิเคราะห์ปัญหาหรือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ที่โรงเรียนต้องการให้มีการแก้ไข เช่น พฤติกรรมของนักเรียนที่อยากปรับปรุง หรือคุณธรรมพื้นฐานของโรงเรียนมีข้อใดที่นักเรียนยังทำไม่ได้บ้าง กำหนดเป้าหมายของการแก้ปัญหานั้นๆ และกำหนดชื่อโครงงาน 4. ขั้นตอนการลงมือร่วมกันปฏิบัติ 1. แต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงงาน อาจมีนักเรียนรวมกลุ่มกันเอง เพื่อทำความดีตามความสนใจ หรือครูคัดเลือกเยาวชนแกนนำของโรงเรียน เป็นผู้รับผิดชอบโครงงาน โดยมีคุณครูเป็นที่ปรึกษา 2. กำหนดเป้าหมายของการปฏิบัติงาน 3. กำหนดปฏิทินการปฏิบัติงาน 4. ลงมือปฏิบัติด้วยการปฏิบัติตามแผนงาน ในทุกกิจกรรม นักเรียนจะได้เรียนรู้จากการลงมือทำ โดยการสังเกต คิด พิจารณาปรับปรุงกิจกรรมให้นำไปสู่ความสำเร็จ ประการสำคัญคือ ได้เรียนรู้จากการทำงานร่วมกันเป็นทีม หลักสำคัญประการหนึ่งที่ช่วยในการร่วมกลุ่มของนักเรียนให้ทำกิจกรรมร่วมกันได้อย่างมีความสุขคือ ความเป็นกัลยาณมิตร ทุกคนในกลุ่มจะทำงานอย่างสนุกสนานร่วมกับเพื่อนๆ ที่มีความเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน 5. ขั้นนิเทศติดตามประเมินผล เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมช่วยกันผนึกกำลังให้เข้มแข็งในการทำความดี